สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาเล่าเรื่องตัวToolbox นะครับ พอดี ไปลองมาแล้วก็รู้สึกชอบนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังกัน ตัว MCP Toolbox นะครับ ก็เป็น Product ของ ตัว Google นะ เพราะว่า Google เขาเคยประกาศไว้ว่าเนี่ยเขาเดี๋ยวจะทำเครื่องมือสำหรับเชื่อมต่อกับ บริการบนคลาวด์ให้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไป เรียกใช้ตัว MCP Tools ค่ายอื่นๆเนาะ เพราะว่า มันจะมีเรื่องของการทำ authentication ระหว่าง service ที่เราใช้งานนะ เวลาเราใช้งานพวก เครื่องมือบนคลาวด์เนี่ย มันจะไปติดตรงนั้นนะครับทีนี้วิธีการใช้ MCP เนี่ย กับเครื่องมือบนคลาวด์มันก็จะเริ่มยุ่งมากขึ้นนะแต่ถ้าคุณใช้ตัว MCP Toolbox แล้วเนี่ย มันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาให้ดูว่ามันง่ายยังไงเนาะ ผมทำโปรเจกต์ง่ายๆไว้ตัวหนึ่งนะ ก็เป็นตัว สำหรับ ใช้งานคู่กับตัว IoT นะครับ เดี๋ยวให้มาดูตรง Toolbox ก่อนนะครับ ตรง Toolbox เนี่ย ในตัวนี้นะเราจะใช้การเชื่อมต่อไปที่ตัว Postgres นะครับอันนี้ผมตั้งง่ายๆนะ เป็น Postgres SQL นะครับ เป็น Database เนาะ แล้วก็ระบุเครื่องมือเลยครับว่าเราอยากจะได้เครื่องมืออะไรบ้างนะ มันทำหน้าที่อะไรนะครับอย่างเช่น แสดงข้อมูล device ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้ statement ที่เป็นคำสั่ง SQL นะครับ ก็คือ select star from device นะ ประมาณนี้แหละง่ายๆนะครับ ในตารางก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ ให้ดูตารางนี้เนี่ย ตารางนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีตารางเดียวนี่แหละเนาะ เดี๋ยวกลับมาที่โค้ดนะครับ ก็เราประกาศแบบนี้ไว้เลยเนาะ ประกาศไว้นะครับ ว่าเราอยากจะให้มันทำอะไรได้บ้างเนาะ turn on turn off device อะไรนี้นะ แล้วก็ระบุ tool set นะครับ ตรงนี้สำคัญนะ tool set เนี่ย ถ้าเราระบุ tool set ไว้เนี่ย เราสามารถที่จะใช้คู่กับตัว MCP Inspector ได้นะ แล้วก็ใช้คู่กับตัว Agent Tool ใน ADK ได้นะครับ เดี๋ยวผมรันให้ดูนะ ว่ามันหน้าตาเป็นไงนะครับ ผมรันตัว Toolbox ขึ้นมาก่อนนะ เราจะเห็นว่า Toolbox มันเริ่มทำงานแล้วนะครับ เราก็จะบอกว่ามี 6 tool มี 2 tool set นะครับ เอาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว Inspector กันบ้างนะครับ นะก็ Inspector ผมก็รันขึ้นมาแล้วเนาะ เดี๋ยวผมไปเปิดที่เบราว์เซอร์นะ นะครับ อันนี้หน้าตา Inspector เนาะ เราต่อแบบ SSE นะครับ แล้วก็กด connect ไปเลยเนาะ พอเรา list tool มาปั๊บเนี่ย ไอ้ tool ที่ list มาเนี่ย มันก็จะตรงกับ ที่เรามีอยู่ใน MCP Toolbox นะครับ จะมี list on device turn on turn off อะไรประมาณนี้นะครับ search by device name อะไรเงี้ยนะ สมมุติว่าเราอยากจะ list on device นะ กด run tool ปุ๊บ มันก็จะไปดึงข้อมูลมาจาก database มาให้เรานะครับ ข้อมูลจาก database ก็จะโผล่มานี่เลย database อยู่นี่นะครับนะง่ายไหมไม่ต้องเขียนโค้ดเลยนะครับ เราไปเขียนแค่คำสั่ง SQL พอนะครับ เราก็จะได้ตัว MCP tool ขึ้นมาใช้งานเลยนะครับ เอาทีนี้เดี๋ยวผมไปต่อกับ agent นะ เดี๋ยวไปรัน agent แป๊บนึงนะครับ นี่ผมเขียน agent ไว้นะครับ ผมก็รัน agent ทีนี้ agent ตัวนี้ไม่ได้ยากอะไรเนาะ ก็คือเราทำเป็นลักษณะของ sequential agent นะครับ ก็คือเราจะมีตัว sequential agent list เอาไว้นะครับ แล้วก็ตัว IoT agent เนี่ยจะไปทำหน้าที่ต่อกับ MCP tool นะครับ ตรงนี้นะครับ MCP tool นะครับ เราก็ระบุไว้เลยว่า agent ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรนะครับ ต่อ MCP tool ด้านบนนะครับ แล้วก็ tool ของเขาก็คือตัว toolbox นะครับก็คือเครื่องมือที่อยู่ในตัว MCP tool นั่นแหละนะครับนะแล้วก็ระบุว่า output ของตรงนี้ที่ได้จากการประมวลผลของ agent เนี่ยมันจะส่งไปให้ใครนะครับทีนี้ตอนที่มันส่งไปให้ใครก็คือมันก็คือจากตรงนี้นะอาจจะส่งกลับไปที่ Query Agent นะครับ ตรงนี้นะส่งมาหาคนนี้นะครับ คนนี้ก็จะทำงานต่อ นี้เจ้าตัว MQTT Agent ทำอะไรเนาะจะสังเกตดูคือ MQTT Agent เนี่ยผมจะเขียนตรงๆนะ ไม่ได้ยิงผ่าน MCP นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะยิงผ่าน MCP ก็ได้นะ คุณก็ไปต่อกับ MCP อันนี้ผมเขียนโค้ดยิงตรงเข้า MQTT Broker เลยนะ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวไปดูตัว ADK นะครับ นะครับ แล้วก็เลือก agent ที่เราจะใช้งานเนาะลองบอกสิ list all device เขาก็จะไปเรียก tool ขึ้นมานะครับนะแล้วก็ list รายการ device ทั้งหมดนะครับ ตรงผลลัพธ์เนี่ยการแสดงผลเนี่ยคุณไปกำหนดใน agent เนาะเพราะว่าตอนเนี้ยตัว IoT agent เรานะครับ คือตัวนี้นะ จะทำหน้าที่ดึงข้อมูลมาจาก MCP tool ใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอยากได้ result แบบไหนอะไรยังไง คุณไปกำหนดตรงนั้นนะครับ ไปเขียนพวก instruction อะไรพวกนี้ให้ครอบคลุมนะครับ คุณก็จะได้ข้อมูลมาใช้งานนะ อันนี้คือผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ ผมก็ให้มัน list ออกมาทั้งหมดเลย เหมือนกับเราดู database นะสมมุติว่าผมถามใหม่ว่า เอออยาก list device ในห้องนอนสิ มีอะไรบ้างนะครับ นะครับเขาก็จะบอกว่า device ที่อยู่ในห้องนอนมีสวิตช์นะครับ มีสวิตช์สองอันนะเปิดผมตั้งชื่อเหมือนกัน <laughs> bedroom switch นะแต่สวิตช์คนละตัวนะ เพราะว่า MQTT broker ชี้ไอตัว MQTT topic ชี้ที่คนละตัวนะ มีสวิตช์หนึ่งสวิตช์สองนะครับ สมมติว่าผมบอกว่าอยากจะเปิด สวิตช์อันหนึ่งนะ หรือว่า turn on all ดูนะครับ นะครับเขาก็จะ ส่งข้อมูลไปอัปเดตใน database นะครับ ลองไปดูก็ได้นะ ตรงนี้ ใน bedroom นะครับ ก็จะเป็น 11 นะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลไปที่ตัว MQTT broker นะครับ ให้อัปเดตสถานะของตัวสวิตช์ อัปเดตของสถานะสวิตช์ก็คือ home สวิตช์1 state เป็น1ครับสวิตช์2 state เป็น1สวิตช์1 state เป็น1นะครับ ก็คือ ไปใส่ข้อมูลไว้ใน MQTT broker นะ ทีนี้ตัว device ที่มัน subscribe อยู่ที่ MQTT broker มันก็จะทำงานตาม สถานะที่มันเปลี่ยนไปนะครับ ประมาณนี้เนาะอันนี้ demo คร่าวๆนะครับ ก็ จริงๆมันทำได้หลายแบบนะ คือผมก็ มี approach หลายๆแบบอยู่ แต่ว่า ถ้าอยากจะลองอะไรที่มันเป็น MCP เนี่ย มันก็จะได้ท่าประมาณนี้นะ แต่ถ้าถามผมแล้ว จำเป็นไหมที่จะต้องใช้ MCP Toolbox หรือใช้ MCP นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นเลยนะ เพราะว่าคุณสามารถที่จะไปเขียนใน ตัว Agent Tool ได้นะครับ อย่างตัวอย่างที่เป็น MQTT Agent เนี่ยนะครับ คุณก็สามารถที่จะใช้เป็น Agent Tool ธรรมดาอย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็ไปจัดการในเรื่องของตัว publish ข้อมูลใน MQTT ได้เหมือนกันนะครับจะสังเกตว่าโค้ดเพียวๆนะไม่ได้เรียก MCP เลยเนาะ ก็แล้วแต่แหละว่าคุณจะใช้แบบไหนนะครับ ถ้าคุณ จะใช้ MCP ก็ต้องเข้าใจว่ามันจัดการยังไงนะครับ ถ้าเกิดคุณจะใช้ function call แบบนี้นะครับ หรือว่าเป็น tool ใน agent แบบนี้เนี่ย มัน ก็จะเขียนอีกแบบหนึ่งนะก็มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะเนาะถ้าคุณใช้ MCP tool อย่างเงี้ย มันก็จะสองต่อใช่ปะ ถ้าใช้ function call มันก็ต่อเดียว <laughs> ไม่ต้องวุ่นวายนะ อ่ะลองดูแล้วกันนะว่าชอบแบบไหนนะครับ ผมก็ ลองไปเรื่อยๆนะว่า เครื่องมือสมัยใหม่เดี๋ยวมันมีอะไรบ้างนะก็ในส่วนของ MCP Tool ก็น่าสนใจนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเจ้าตัว MCP Tool เนี่ยนอกจากจะไปต่อกับ Database ได้แล้วเนี่ยนะไอตัว source มันเนี่ย นะตัวคายตัวนี้นะครับ มันสามารถที่ไปต่อกับพวกตัว REST API ได้ด้วยนะ คุณก็ใส่ URL ต้นทางไปแล้วก็กำหนด statement ว่าอยากให้มันทำอะไรเนาะเช่นอยากจะส่ง post request ไป พร้อม อะไรอะ พร้อมตัวdata หรือ key หรืออะไรก็แล้วแต่นะพวกนี้คุณก็ทำได้นะส่ง HTTP request ได้ก็ ดูสนุกดีนะครับ แล้วก็เครื่องมืออื่นๆนะที่อยู่บนคลาวด์อย่างเช่นพวก BigQuery อะไรอย่างนี้นะ ตัว Cloud SQL เนาะ พวกเนี้ยเล่นได้หมดเลยนะครับ แต่ที่ผมบอกนะก็คือว่ามันเครื่องมือ Google นะ มันก็จะต่อกับเครื่องมือ Google เป็นหลักนะครับ ทีนี้ไอ้ที่มันปล่อยว่างๆ ก็คือไอ้ตัว Postgres กับ MySQL เนี่ยแหละที่มันดูแบบจะ Open Open นิดนึงเนาะ นอกนั้นก็จะเป็น เครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับตัว บริการของ Google นะถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปเล่นดูนะ ตัว MCP Toolbox นะครับ